สวัสดี เอฟ ซี ของ E-FARM LAMPHUN วันนี้เราจะพามากินของอร่อยๆนะครับ นะฮะที่ E-FARM LAMPHUN ของเรา นี่เลย นี่เลย อบอบ กบนั่นเองนะครับวันนี้ ได้ กบมาจาก ฟาร์มของพี่ชาย นายช่างภิรมณ์นะฮะนายช่างไฟฟ้าของเรา เจ้าของ ก๋วยเตี๋ยวกุ๊กหมูตุ๋น ที่ลำพูนนะครับ search หากุ๊กหมูตุ๋นวันนี้เอากบมาให้เยอะเลย นี่เลย กบของเรา ที่จะได้เอามาทำอั่วกบวันนี้หรือว่าปิ้งกบ กบอั่วหรืออั่วกบนะฮะวันนี้ อยากให้ E-FARM LAMPHUN ทำอั่วกบ กบอั่ว หรือว่าปิ้งกบ มีไส้หมูนั่นเองนะฮะกบอั่ว เดี๋ยวเราไปทำกันนะจ๊ะ